ทานข้าวเที่ยงค่ะ วันนี้เราทานก๋วยเตี๋ยวนะ ร้านดังอีกร้านหนึ่งของวังสะพุง ร้านก๋วยเตี๋ยวนิดข้ามสะพานแม่น้ำเลย ติดถนนมะลิวัลย์อยู่ตีนสะพานเลยนะเจ้าค่ะ ช่วงนี้ติดเที่ยงคนเยอะหน่อย ไปถึงที่โต๊ะสามารถจดใส่กระดาษและไปยื่นได้นะเจ้าค่ะเขามีก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมู สามารถสั่งใส่กระดาษแล้วก็ไปส่งได้เลยจ้า ราคาเริ่มต้น ห้าสิบ บาท พิเศษ หกสิบ บาท ผักแล้วก็น้ำสามารถบริการตัวเองได้ไปหยิบได้ที่เคาน์เตอร์เลยจ้า เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศที่นี่เขามีกาแฟขายด้วยนะ ถ้าอยากกินกาแฟสั่งได้เลย น้องหญิงสั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อพิเศษเส้นเล็ก ราคาอยู่ที่ หกสิบ บาท โอ้โห น่าทานมาก ไม่ต้องปรุง รสชาติกลมกล่อมเจ้าค่ะ จะบอกว่าน่าทานมากเลยเยอะทีเดียว ร้านนี้ก็เปิด แปดโมงเช้าปิดบ่ายสี่โมงเย็นนะเจ้าค่ะ หยุดทุกวันที่หนึ่งและก็วันที่สิบหกจ้า หลังจากทานเสร็จของฝากเขาก็มี